สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนWorld Cup Wave นะฮะ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม Sniball ของเกม Xshot นะฮะ โดย Snipe นี้นะฮะ ก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือมันสลับปืนไวมากนะฮะ แล้วก็การใช้ปืนนี้นั้น ยิงนัดเดียวตายนะฮะ ไม่ว่าจะยิงโดนขา โดนแขน โดนปลายนิ้วชี้นะฮะ ทีเดียวตายฮะ แต่ว่าปืนนี้ก็มีข้อเสียนะฮะ นั่นก็คือมันยิงไม่ค่อยแม่นในระยะไกลนะ ก็คือปืนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะบู๊ในระยะใกล้มากกว่านะฮะ แล้วก็ปืนสไนบอลนี้ต้องเติมถึง 700 บาทนะฮะ ถึงจะซื้อได้ ซึ่งแบบมันแพงมากอ่ะ นี่ก็เป็นID เพื่อนผมนะ ก็ไม่เป็นไร ID แม่งช่างหัวมันนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของสไนบอลนะฮะ หรือก็ World Cup Wave แล้วก็จะไปเล่นกันให้ดูนะฮะ ในด่านอะไรล่ะ โกดังอาวุธอาเดนนะฮะนะฮะ แล้วก็กลับมาในด่านโกดังอาวุธอาเดนนะฮะชึบชึบนี่ฮะ มันเปลี่ยนกระสุนได้ไวมากนะปึ๊บปึ๊บชึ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 บแล้วก็ยิงได้แม่นมากในระยะใกล้นะฮะชึบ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 เห็นไหมฮะ มันใกล้เคียงกับที่ซูมไว้นะ ก็คือยิงได้ใกล้ยิงก็คือเราจะได้เปรียบในระยะใกล้ แล้วก็สไนนี้จะมีกระสุนที่เยอะมากนะฮะทำให้เราสามารถยิงล้างยิงผ่านได้โอ้ยนี่ก็เป็นการรีวิวปืนนี้ให้ดูนะฮะ ในระยะไกลนะฮะ เรื่องความแม่นนั้น อาจจะยังทำได้ไม่ดีมากนะฮะ เฮ้ยเฮียโปอมตะ ไอสัตว์ GM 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 โอ้ GM GM โปอ่ะเซ็งว่ะฮะ ไม่สมกับปืน700เลยท่านโอ้ยวิ่งหนีโปมาเลยเย่เห็นไหมฮะในระยะไกลก็จะเฮ้ยทำได้ไม่ดีนักนะฮะไปเฮียโป กูขอโทษ อย่าฆ่ากูเลยไอ้ โอ้ยโอ้ยโดน
เล่นจังไอ้เหี้ย
ดูดินะฮะซูมสองทีมมันยังยิงไม่โดนเลย เย่ อุ้ยโป เชี่ยเอาไงกับแม่งดีวะ เย่โอ้ยแม่งแหลกนี่ว่ะ ฮะ อู้ นะฮะก็นี่ก็เป็น ตัวอย่างของสไนเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ